โอเค ไม่เห่าไม่เห่า อ่าไม่เห่า นี่หลังนี้ เอาข้าว เอามาเลยเอามาเลย เอามาเลย เอาข้าวมา
ไปบ้าน ยัง
อยู่กี่คนครับ อยู่หลังนี้เหรอ อยู่กี่คนครับ สี่คนเอาเอามาเลยโยม ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งเอาข้าวมาให้โยมกันเลย
ทำไมนี่ชอบพ่อวะมันขึ้นไปให้ลูกกินนม
เออ หนึ่ง มีเด็กด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลงนั้นนะ วางเลยวางเลย วางเลย ไม่กัดเนาะ
เออ
อ่าไข่มาอ่าไข่มา
ผลไม้มาให้พี่แล้ว
โอ้
ไอ้โม่
ไข่มาไข่มาอ่าอยู่กี่คนนะโยมอยู่กี่คนเหรอ สี่คนอ๋ออ่ะนี่ไปไป
ช่วยค่ะ
ครับเอาหนมมาเร็วหนม
ไป
หนม
ทำไงก่อน
อ่าหนม ครบยังเอ่ย ข้าวไข่ ผ้าห่มเราหมดแล้วใช่ไหม ผ้าห่มเราหมดไหม เออผ้าห่มผ้าห่ม
พ่อห้อมด้วยเหรอ
เออผ้าห่มด้วยสิ
พ่อห้อมข้อไก่
อ่าเอามาให้หนูนั่นแหละ อ่า
ไม่หนาว
เออเอามาให้เอามาให้เอามาให้ อืม อ่ะผ้าห่ม เออไม่อ่อน อ้าว กินขนมนะเอาของมาให้นะโยมไม่เป็นไรหรอกครับนะครับเปรียบเสมือนของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะโอเคครับโชคดีนะครับ นี่ ไปแล้วกินขนมนะอ่าอ่าโอเค ให้แม่ทอดไข่ให้กิน เอาไม่ เอาไปแล้วนะไปแล้วครับไปแล้วครับ อ่าไปครับนี่เราก็ ไปกันต่อนะครับ นี่เราก็ได้มาเป็นหลังๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างในต่อเดี๋ยวลองไปดูข้างในนะครับ อ่าครับไปดูข้างในนะครับ <coughs> โอเคครับ อ่า